สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang
คาถากันตัวของพ่อท่านคล้าย พระครูพิสิทธิ์อรรถการ พ่อท่านคล้าย จันทสุวรรณโน หรือพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เทพเจ้าแห่งเมืองคอน คาถากันตัวให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องว่า พุทธังเป็นกำแพงแก้ว ธัมมังเป็นกำแพงทอง สังฆังเป็นกำแพงเงิน นะโมพุทธายะ อ้อมล้อมตัว ศัตรูคิดร้าย แพ้ภัยวินาศสันติ อสังวิสุโลปุสะภุพะ หากสวดภาวนา จะเสมือนมีกำแพงแก้วคุ้มกัน แม้อยู่ในถิ่นอันตราย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ศัตรูและสัตว์ร้าย ก็ไม่อาจจะมาทำร้ายอะไรได้
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ